ครับชั้น3ก็จะมีอยู่2ห้องก็คือห้องปอนกับ ห้องปลาหมา ห้องปอนอยู่ทางนี้ ส่วนห้องปลาหมาอยู่ทางนี้จะ
ออกมานะครับ
มองออกไปเห็นวิวพอดีเลย
โอ้โหสวยเลย
ครับผม
นะครับเราออกไปเจอวิวนะครับที่หน้าบ้าน
สามารถลองไปดูได้นะครับก็
น่าโอเค
ครับ ก็มาถึงแล้วห้องที่ secret ที่สุดปกติเพื่อนมาก็ใช้เพื่อนใช้เฉพาะอาบน้ำเท่านั้นครับไม่ค่อย
อ๋อเป็นห้องแห่งความลับเลยคือห่วงมากไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเลย
ให้เพื่อนยุ่งมาก ก็ ห่วงสุดๆเลยครับห้องนี้
ทำไมถึงห่วงครับ
มันรกครับมันรกครับมันรกครับ
เอาไหนบอกเรียบร้อย
มันรกในความคิดปอหรือเพื่อนบางคนก็บอกเรียบร้อย
โอ้โหถ้าอย่างนี้เรียกโลกห้องพี่ไม่เรียกว่ารังหมีเลยเหรอครับ นี่นะครับปอนนะครับเป็นผู้ชายที่หวานมาก โน้ตแพดสีชมพู ชมพูแบรนด์ด้วยอะไรเนี่ย นี่คืออะไร
ก็พวกคำศัพท์แล้วก็แบบแรงบันดาลใจอะไรนิดหน่อยให้ตัวเองก่อนออกจากบ้านครับ
อือหือคือทุกเช้าเนี่ยจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็นั่งมองนั่งอ่านไป
ครับแต่งตัวไปด้วย
นี่คืออะไรครับโกหก
อ๋ออันนี้มันเป็นประสบการณ์หนึ่งเลยที่ปอนเจอในชีวิตแล้วแบบโอ้โหเข็ดซึ่งตอนนั้นเครียดมากแล้วก็มาเขียนแล้วมันก็ช่วยระบายได้
เล่าให้ฟังเล็กน้อยได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นไหม
ก็ตอนนั้นปอน ยังไงอ่ะก็คือแบบ ปอนพูดผิดไปเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วแบบปอนก็เหมือนแก้ไปแบบนี้แล้วคราวนี้ก็ ปามาก็ไม่เข้าใจปอนก็โอเคครับเออไม่เป็นไร แต่ก็แอบน้อยใจอยู่นิด
อ๋อก็เลยเขียนเตือนใจไว้ว่าจะไม่ทำอีกแล้วทำนองนั้น
ๆผม
นะโอ้โหความสับเยอะมากนะครับขยันมากครับปอนนี่ อ้าวมีประกาศนียบัตรด้วยนะครับ
ครับผม
รับเอาทุนกระหม่อมนะ
ใช่
น้องปอนบอกว่ารก
ลบครับ
น้องๆผู้ชายนะครับลองเทียบกับห้องตัวเองนะครับ เอ๊ะ เฮ้ยนี่คุณเหมือนของพี่นะพี่ว่ามันเป็นของพี่เนี่ยหมูตัวเนี้ย เอ้ยพี่ว่าพี่กลับบ้านแล้วนะ
ไม่ใช่ครับพี่ใจเย็น
นี่ รกตรงไหนกันเนี่ยมีแค่มุมนี้เองที่ดูเหมือนรก
ก็มันก็รกอะครับเวลาจะหยิบอะไรปอนรู้สึกว่ามันหยิบยากอยู่
เพราะคือนอนกิ้งเกลือกบนเตียงนี้
ครับกิ้งลงไป
เฮ้ยตัวนี้อะไรตัวนี้น่ารัก นี่ตุ๊กตาไตรมิตรนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
นี่คือใครจัดทำขึ้นมาครับเนี่ย
ก็ จะเป็นของแม่เพื่อนปอนทำเองเป็น handmade เลยครับแต่ละชิ้น
อ๋อนี่คือเป็นรูปปอนหรือเปล่าหรือว่า
อ๋ออันนี้ไม่ใช่รูปปอนจะเป็น
เป็นทำทั่วๆไป
รูปหน้าแบบเดียวทั่วไป
แต่งตัวก็ตรงนี้เลย
ใช่ครับก็
แล้วก็มองกระจกฝั่งนี้
มองกระจกฝั่งนี้เลย
โอ้โหเละเลย นี่เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ
ครับผม
ไม่กิ้งตกของเตียงมั้งหรอมันดูเตียงเล็กๆนะสำหรับปอน
ตอนแรกปอนก็คิดว่ากิ้งตกครับสรุปแล้วพอมีหมอนข้างหมอนข้างตกแทนปอนตลอดเลย
อ้าวนอนดิ้นซะงั้นตรงนี้อนาคตถ้าใครมานอนด้วยต้องระวังนะครับปอนตัวเบกขนาดนี้โดนถีบไปจะนั่นน่ะอ้าวนี่มุมลับมุมลับ
ปอนไม่เคยตกเลย โอ้ย
ไหนไปยืนเทียบไปยืนเทียบไปยืนเทียบ
นี่ครับพัฒนาการของแต่ละวัยครับ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไป